ในที่สุดผมก็ทำสำเร็จครับทุกคนได้มาแล้วครับผม Huge Arcade Cat ครับดี buff สวยซะด้วยนะครับทุกคน Strength V ครับผมเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามอยู่ที่นั่นครับ ไอ้ที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี่ซื้อมานะครับทุกคน สองร้อยยี่สิบ โทเค็นผมคีบติดหนึ่งในสามคีบคูณห้าสิบไปประมาณสิบสองลูกครับไม่ออกเลยครับผมเจ้า Huge Arcade Cat นะครับทุกคนแต่เท่าที่ผมสังเกตมานะครับได้เทคนิคดีๆมาฝากทุกคนอย่างหนึ่งก็คือให้เราออกเข้าเซิร์ฟใหม่นะครับเราเน้นคูณห้าสิบอย่างเดียวเลยนะครับโอกาสออกคูณห้าสิบเนี่ยสูงมากๆจากเท่าที่ผมสังเกตดูนะผมคีบติดประมาณสิบลูกใช่ไหมทุกคนคูณห้าสิบอย่างเดียวเลยเนี่ยมันออกเจ้าตัวอีเวนต์นะครับก็จะเป็น Arcade Dragon เนี่ยประมาณสิบตัวนะครับผมสูงมากนะครับแล้วที่เหลือถ้าคีบได้มากกว่านี้นะครับโอกาสออก Mythical Legendary มันน้อยมากอะทุกคนส่วนใหญ่เราก็จะได้ Arcade Dragon นะครับผมนั่นหมายความว่าเปอร์เซ็นต์ในการออกเจ้า Huge Arcade Cat ตัวนี้สูงมากๆคิดว่าน่าจะเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะได้นะครับเมื่อกี้นี้เท่าที่ผมดูจำนวนเนี่ยมันยังอยู่ สี่เก้าเก้า อยู่เลยนะครับตอนนี้ ห้าพันสิบ ตัวแล้วนะครับออกง่ายอยู่นะครับผมเราเน้นไปที่คูณห้าสิบอย่างเดียวออกเข้าเซิร์ฟหาคูณห้าสิบอย่างเดียวนะครับสำหรับคนที่มีเซิร์ฟ V นะถ้าไม่มีเซิร์ฟ V เนี่ยก็ต้องจำใจคีบต่อไปนะครับผมเพราะว่าถ้ามีเซิร์ฟ V เราสามารถรีเซิร์ฟออกเข้าใหม่ได้เรื่อยๆนะครับโอกาสติดคูณห้าสิบที่อยู่ในตู้ประมาณหนึ่งในสามนะครับสำหรับเซิร์ฟ V นะครับออกเข้าเซิร์ฟสักสามรอบเนี่ยคุณน่าจะเจอคูณห้าสิบแล้วนะครับเราเน้นคูณห้าสิบอย่างเดียวเลยแล้ววันนี้ก็มีอัปเดตมาใหม่จากคุณเพชรตั้นนะครับน่าจะเป็นอัปเดตส่งท้ายให้เราหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับมีคูณสอง diamond มาอีกแล้วครับผมได้เวลาฟาร์มเหมืองกันเหมือนเดิมครับทุกคนก็เป็นช่วงมหกรรมลาวาทอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บี ถึงแน่นอนครับผม <laughs> แล้วก็เป็นคูณ coin นะครับผมทุกคนใครที่จะฟาร์มเหรียญนะครับไปสุ่มเจ้าฮอทดอกหรือว่าจะเป็น Huge Gamer ที่โลก Dog World ก็ไปทำได้เช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับฟาร์ม hardcore ดีกว่านะถ้าฟาร์ม hardcore ได้เนี่ยเราลองไปดูที่ตลาดกันบ้างครับผมทุกคนว่าราคาเจ้า Huge Arcade Cat นี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมประมูลมาในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบ billion ทุกคนถือว่าดีนะนะครับเพราะว่า buff ดีอยู่นะครับแล้วตัวมันก็ยังออกไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับทุกคนจะไปสุดที่ หนึ่งหมื่น ไหมอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับผม Strength V หนึ่งร้อยยี่สิบ บี โชคดีอ่ะคือตอนที่ผม bid เนี่ยในเซิร์ฟมันไม่มีคนมีเงินเลยไงก็เลยได้มานะครับผมเฮ้ยอันนี้ชายนี่เท่าไหร่ ยี่สิบสอง บี ผมมีตัวหนึ่งขายไป สามสิบ บี นะครับแต่ว่าเป็น Royalty buff ดีอยู่นะครับ Royalty Strength V แล้วก็เป็น Chest Breaker สาม ของผมนะที่ขายไป สามสิบห้า บี เท่าคนนี้เลยนะครับ Crystal Shop เว็บเติม Robux rate สุดคุ้ม มีบริการ map Pet Simulator X ทั้ง gem ไข่สัญยักษ์และ game pass นอกจากนี้ยังมี toy code ของแต่งตัวสุดฮิตอีกด้วย ส่งเร็วทันใจปลอดภัยแน่นอน ลิงก์เว็บและเพจอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เราคงจะต้อง warp ไปที่ Huge Arcade Cat นะครับ ทุกคนเมื่อกี้จำได้ใช่ไหม ห้าพันสิบ ตัวนะครับผมนี่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีดีเลย งอกมาอีกสองตัวแล้วนะครับ ทำไมมันออกเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะใช้สูตรแบบที่ผมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ รีบๆทำนะครับ ใครที่มีเซิร์ฟวีใช้สูตรนี้ไปก่อนครับ ก่อนที่จะโดนปรับนะครับผม ไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาเขาปรับหรือยังนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะยังนะ ราคา สองร้อยสิบห้า billion ครับผมทุกคนแสดงว่าผมได้มาถูกนะครับ ทุกคนเมื่อกี้นี้ ห้าพันสิบสอง ตัวใช่ไหมครับ ตอนนี้ ห้าพันสิบห้า ตัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันออกเยอะขนาดนี้เนี่ย ไหลเป็นน้ำตกเลยนะ แสดงว่าเจ้า Huge Arcade Cat ที่ผมได้มาเนี่ย ราคาดีมากนะครับทุกคน ค่าแลบมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ billion ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม billion นะครับ และ buff ดีซะด้วยนะครับ ตอนนี้เขาฟาร์ม gem ได้กันเยอะมากทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องรีบซื้อฮิวเก็บไว้ก่อนที่จะไม่มีโอกาสซื้อนะครับ ผมมี สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด billion อยากได้ฮิวสักตัวหนึ่งไปตัวไหนดี ตัวนี้ก็ซื้อไม่ได้ราคาสูงเกินไปนะครับ ผมจะซื้อฮิวที่ผู้ชายกลัวก็แล้วกันนะครับทุกคน ปลาปักเป้าครับผม ไปดูกันสิ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ค่าแลบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองร้อยแปดสิบสาม บี ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มาแล้วตัวหนึ่ง แต่พอดีว่ามือบอลนะครับผมกดขายทิ้งไปนะครับ จะเน้นกำไรไง ไม่น่าเลยทุกคน กลายเป็นว่าขาดทุนครับผม ตอนนี้หาซื้อไม่น่าจะได้แล้วมั้ง ผมประมูลมาได้ สองร้อยสี่สิบ บี อ่ะ ตอนนี้น่าจะอยู่สักประมาณ สามร้อยห้าสิบ บี ไป อันนี้เดานะครับ ลองไปดูกันก่อนครับ ซื้อมาขายไปขายไปไปมามาราคา สามร้อยเจ็ดสิบห้า billion โอ้โห ไม่น่าขายทิ้งไปเลยผม ขายไป สามร้อยยี่สิบ บี แล้ว buff ดีซะด้วยนะครับ โอเค สามร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอยู่ระดับกลางๆนะครับ ไปทางค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูเผื่อจะมีตัวที่ราคาถูกกว่านี้นะครับ สามร้อยเจ็ดสิบ บี สัก สามร้อยห้าสิบ มีไหมลองไปดูกันนะครับ Puffer Fish หรือปลาปักเป้าอยู่ไหนเอ่ย นี่ไง เจอแล้วราคาเท่าไหร่ครับผม สี่ร้อยสิบห้า billion warp มาเจอราคาแพงกว่าเดิมอีกครับ กับห้องเดิมด่วนๆครับผม สามร้อยเจ็ดสิบ billion ครับทุกคน และอย่างหนึ่งนะครับ เขามีการอัปเดตเข้ามาใหม่ก็จริงครับผมสำหรับคูณสองเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้ทดลองเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะไม่รู้แน่ชัดนะครับผมว่าเขามีการปรับไปมากน้อยแค่ไหนจากเมื่อก่อนนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายฟาร์มนะครับ ลองฟาร์มดูแล้วมันได้เยอะหรือว่าน้อยยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ จะขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับผมที่ช่วยคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะครับ โอเค เราไปหาปลาปักเป้าต่อครับทุกคน เหมือนจะวาร์ปกลับมาห้องเดิมหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้นี้เขาขายสองตัวคู่กันใช่ไหม แล้วก็ไข่ตรงนี้ก็จะเป็นตะกร้านะครับผม แต่ราคาเท่ากับคนเมื่อกี้เลย หรือว่าคนเดิมว่าเขาขายออกไปแล้วหรือเปล่า ผมจำชื่อเขาไม่ได้นะครับทุกคน สามร้อยเจ็ดสิบห้า บี มีถูกกว่านี้ไหมอ่ะ อยากได้สัก สามร้อยห้าสิบ อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวต้องลองเดินดูสักพักหนึ่งครับ หาไม่เจอหรือเธอไม่มี ผมตั้งงบเอาไว้ สามร้อยห้าสิบ บี นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วก็จะเจอ สามร้อยเจ็ดสิบห้า สี่ร้อย ขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับทุกคน ลองดูตัวอื่นสิ มีให้เลือกซื้อหรือเปล่า นอกจากปลาปักเป้าเนี่ย มันก็มีหลายตัวนะครับที่ผมอยากได้ เราลองมาดูกันก่อนนะครับผมว่ามีตัวไหนที่ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด บี พอซื้อได้บ้างนะครับ นอกจากปลาปักเป้าแล้วเนี่ย เฮ้ยทุกคนผมเจอตัวนี้ ฮิวฮัสกี้มีหนึ่งตัว ดูดิ มีไหม ไม่มีนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าฮิวฮัสกี้หน้าตาเป็นยังไงครับผม ผมมี เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับ นี่เลยจอลลี่ฮัสกี้เป็นญาติห่างๆกับฮิวฮัสกี้ครับทุกคน น่ารักไหม น่ารักนะครับผม หน้าตาก็จะคล้ายๆกัน เนื่องจากว่าเป็นพันธุ์เดียวกันกับฮัสกี้นั่นแหละครับทุกคน แต่ผมเป็นจอลลี่นะครับผมส่งมาจากอีเวนต์คริสต์มาส <laughs> ดีนะ ยังเก็บไว้อยู่ครับผม เอามาใส่วิ่งเล่นได้ น่ารักดี คงต้องดึงอะครับทุกคน สามร้อยเจ็ดสิบห้า นี่คือถูกสุดเท่าที่ผมหาได้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น สี่ร้อย ขึ้นไปเท่าที่เห็นนะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า แต่ว่าถ้าหาดีๆจริงๆเนี่ยมันมีถูกกว่านี้อีกนะครับผมต้องใจเย็นๆนะครับ เอาละครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมซื้อมาแล้วก็ต้องลองใส่กันหน่อยนะครับ เป็นยังไง โอ้โห ชัดเลยนี่มันทุเรียนหมอนทองไม่ใช่ปลาปักเป้าครับ <laughs> ผมว่าถ้าพองใหญ่กว่านี้เนี่ยจะน่ารักมากกว่านี้อีกนะครับผม แต่ว่าแค่นี้ก็น่ารักแล้วนะครับทุกคน ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ